สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ วาดาโคโกะบทพิสูจน์ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะขึ้นท็อปโลกได้ ชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ความสูง จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลการแข่งขันระดับโลก VNL 2024 รอบ final ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยหนึ่งชาติที่สร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากบนเวทีใหญ่ระดับโลกครั้งนี้นั่นก็คือทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นพิสูจน์ให้โลกได้เห็นแล้วนะครับว่าความสำเร็จของการแข่งขันวอลเลย์บอลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ความสูงของผู้เล่น ทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ล้วนแล้วแต่มีความสูงที่ไม่แตกต่างจากทีมสาวไทยเลย แต่พวกเธอสามารถเอาชนะทั้งบราซิล จีน ตุรกี เยอรมัน เซอร์เบีย โดมินิกันล้วนแล้วแต่เป็นทีมยักษ์ใหญ่ระดับโลกทั้งนั้น กระทั่งสามารถคว้ารองแชมป์ VNL 2024 ได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ ซึ่งซาริโนะโคกะ กัปตันทีมชาติญี่ปุ่น มีความสูงเพียงแค่ 179 เซนติเมตร สามารถคว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์แมตช์ไปครอบครองได้ โคจิมะ มานามิ ความสูงแค่ 150 เซนติเมตร ก็คว้ารางวัลตัวรับอิสระยอดเยี่ยม รวมถึงวาดะส่วนสูงเพียง 174 เซนติเมตร แต่ทำแต้มพาทีมชาติญี่ปุ่นเอาชนะทีมชาติบราซิลได้มากถึง 21 แต้ม ซึ่งทีมชาติญี่ปุ่นแสดงให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าวอลเลย์บอลทีมสาวไทยสามารถขึ้นสู่ระดับท็อปของโลกได้ แต่จำเป็นจะต้องมีการวางระบบที่ดี บวกกับจิตใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งทีมสาวไทยทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และญี่ปุ่นคือต้นแบบสำคัญของไทย หากมีสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเจอกับทีมคู่แข่งระดับโลกชั้นไหนก็ตาม มีสิทธิ์ที่จะเอาชนะได้ทั้งนั้นเช่นกันนะครับ ด่วนสะเทือนเวทีโลกสถานการณ์พลิกลือหนักไทยเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ลือสนั่นงานนี้ทำเอาแฟนๆลูกยางชาวไทยฮือฮากันเลยทีเดียว เมื่อผู้สื่อข่าวดังเปิดเผยว่าประเทศไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 นายปรีชาชาญวิริยะนุภาพพงศ์ผู้สื่อข่าวสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือ FAVB ได้โพสต์ข้อความสร้างความฮือฮาสะเทือนวงการวอลเลย์บอลไทย มีใจความระบุว่าไทยกำลังได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 23 มิถุนายนวันสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบสุดท้ายที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารของวอลเลย์บอลเวิลด์เดินมาที่ห้องทำงานสื่อมีเดียเซ็นเตอร์ซึ่งผมคอยดูแลรับผิดชอบอยู่ เดินเข้าไปและเข้ามาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสผิดกับเมื่อคืนก่อน ที่เธอเหมือนมีใจอำมหิตในสายตาผม ยึด ID card และปลอกแขนผู้สื่อข่าวไทยคนหนึ่งและให้เขาออกจากสนามแข่งขันในทันทีหลังจากที่เขาไม่ได้มีเจตนาทำผิดขัดกฎต่อระเบียบเกี่ยวกับการถ่ายคลิปและภาพเคลื่อนไหวขณะมีการแข่งขัน ขอไม่เล่าต่อนะครับแค่ยกมาแสดงประกอบเนื้อหาโพสต์ เจ้าหน้าที่ ท่านนี้เดินมาขอบคุณผมและอาสาสมัครอดีตผู้ตัดสินของสมาคมวอลเลย์บอล 2-3 คนที่มาช่วยงานผมด้านประสานงานสื่อมวลชนเขาบอกว่าทุกคนทำหน้าที่นี้ดีมากช่วยงานเขาได้ดีทำให้งานด้านสื่อมวลชนสำเร็จลุล่วงไปอย่างด้วยดี ผมเองก็ขอโทษเขาหลายๆเรื่อง ที่อยู่ในจุดที่ลำบากทั้งเรื่องของ ID เพิ่มให้สื่อไทยและการทำงานของสื่อไทยที่อาจจะทำให้อะไรล้ำเส้นที่กำหนดโดย Volleyball World โดยไม่ได้ตั้งใจไปบ้างเขาบอกว่าเราทุกคนทำดีที่สุดในจุดที่เรายืนอยู่แล้วเผยแย้มไต่ว่านี่ขนาดแค่เป็นเนชั่นลีกรอบสุดท้าย ที่มีแค่8ทีมมารวมการแข่งขันก็ยังมีช่างภาพเพียง10กว่าคนเองนะที่ลงไปทำหน้าที่ในสนามถ้าเป็นชิงแชมป์โลกนี่ช่างภาพมากกว่า50คนเลยนะแต่ก็ดีเลยเป็นเสมือนการซ้อมไว้ก่อนเพราะได้ข่าวว่าไทยกำลังจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปีหน้าด้วยนี่ ทั้งนี้จากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี 2024 รอบไฟนอลล่าสุดที่ผ่านมาก็ได้รับคำชื่นชมจากเหล่านักกีฬาและทีมระดับโลกเป็นจำนวนมากถึงการจัดการแข่งขันของไทยแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะ ชัชวรโมกศรีจารึกประวัติศาสตร์ขึ้นท็อป 3 ของโลก อีโกนู อิตาลียังเป็นรอง จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 รอบไฟนอลที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับแชมป์ตกเป็นของทีมชาติอิตาลีส่วนทีมชาติญี่ปุ่นจบรองแชมป์ ปรากฏว่าบุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรีนะครับสตาร์หัวเสาทีมชาติไทยติดท็อป 3 ร่วมกับสตาร์ระดับโลก ด้านเสิร์ฟยอดเยี่ยมเบสซิเวอร์อันดับที่ 1 เมลิซาวากัสตุรกีทำได้ 22 คะแนนอันดับที่ 2 คามิลาไวเซลจากเยอรมันทำได้ 19 คะแนนอันดับที่ 3 ชัชวรโมกศรีจากประเทศไทยของเราทำได้ 16 คะแนนโดยเปาโล อิกาโนสตาร์ทีมชาติอิตาลีรั้งอันดับที่ 4 ทำไป 14 คะแนนนะครับ หนึ่งเดียวทีมสาวไทยจารึกประวัติศาสตร์ขึ้นทับอันดับที่ 1 ของโลกฮายาชิญี่ปุ่นกาบี้บราซิลยังเป็นรอง จบไปเป็นที่เรียบร้อยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2004 รอบไฟนอลที่ประเทศไทยแชมป์ตกเป็นของอิตาลีรองแชมป์ญี่ปุ่น ปรากฏว่าทีมสาวไทยจารึกประวัติศาสตร์ใหม่บนเวทีโลกบุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรีสตาร์หัวเสาทีมชาติไทยจารึกสถิติอันดับที่ 1 ของโลกด้านการเสิร์ฟยอดเยี่ยมที่ทำได้สำเร็จมากถึง 98 ครั้งซึ่งมากกว่า 2 สตาร์ดังระดับโลกอย่างฮายาชิของญี่ปุ่นอันดับที่ 2 ที่ทำสำเร็จไป 97 ครั้งกาบี้สตาร์ทีมชาติบราซิลอันดับที่ 3 ทำไป 91 ครั้งนะครับ ด่วนลากรโค้ชยะถึงเวลาโค้ชต่างชาติคุมทัพลูกยางสาวไทยแทนโค้ชยะนะฮะ เจ้าโค้ชต่างชาติล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเตรียมหารือเรื่องด่วน โค้ชต่างชาติร่วมกับโค้ชออสเร็วที่สุด สมพรชัยบางอย่างนะครับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประใจท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนลูกยางไทยถึงผลงานของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 VNL กระทั่งพลาดโอกาสการเก็บคะแนนอันดับโลกลุ้นตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 รอบสุดท้ายครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสฝรั่งเศส ขอโทษแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยในปีนี้ไม่สามารถทำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ของท่านได้นะครับแต่ถ้าว่าภาพรวมผมคิดว่าทุกคนทำหน้าที่อย่างเต็มที่กำลังความสามารถสภาวะความเป็นอยู่ณตอนนี้ โดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจก็ถือว่าเขาตากต่ำมาเยอะบางคนก็ไปเล่นต่างประเทศบางคนก็เล่นอยู่ในไทยแลนด์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นแทบจะไม่มีเวลาหยุดพักผ่อนเพื่อดูแลร่างกายอย่างเต็มที่ ตอนนี้นะฮะนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงการหารือกับโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรประธานฝ่ายเทคนิคโดยตอนนี้กำลังเล็งไปที่ทีมงานต่างประเทศเพื่อเข้ามาช่วยพัฒนาและยกระดับทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจากนี้สมาคมก็จะคุยกับฝ่ายประธานเทคนิค ก็ได้คุยกันบ้างแล้วล่ะครับก็คือโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรที่จะคุยกันแล้วก็ประเมินผลร่วมกันกับทางทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อดูว่าปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้างข้อคิดความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลที่เสนอแนะมีเรื่องอะไรกันบ้างเราก็จะมาทบทวนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาโค้ชเข้ามาช่วยสนับสนุนรวมถึงโค้ชต่างชาติโค้ชต่างประเทศที่มีผู้สนับสนุนเสนอเข้ามาเยอะแยะ เราก็จะเอามาพิจารณารวมกันทั้งหมดเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ดีที่สุด คาดหวังว่าหลังการแข่งขันถ้วยกอน่าจะได้บทสรุปในระดับหนึ่งในเรื่องของทีมงานทัพโค้ชรวมถึงการพัฒนาทีมต่อไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่26 มิถุนายน